ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ กะแลงนี้บ่าวโชคพามาเบิ่งเห็ดนะครับ เห็ดขอนขาวนะครับ บ่าวโชคเฮ็ดได้ 2 เดือนแล้วครับ แต่ว่า 10 มื้อที่ผ่านมานี่อากาศหนาวครับ เงียบกริบครับ บ่ได้เก็บเลยครับ ครับ อากาศหนาวกะเห็ดกะจะหยุดชะงักนะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคพามาเบิ่งครับ มาดูว่าจะได้ไปต่อหรือว่าจะหยุดพอแค่นี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับ ออกอยู่ได้ล่ะ อากาศร้อน เริ่มออกมาแล้วครับ ขาวๆ นี่แหละครับพี่น้อง ออกมาแล้ว 10 มื้อที่ผ่านมาบ่ได้เก็บจักดอกเลยนะครับ หยุดชะงัก ก็เพิ่งได้ทุนคืนครับ ก็นึกว่าจะบ่ออกแล้วนะครับ สิได้แค่ทุนนั่นบ่นะครับ คิดอยู่นะครับพี่น้อง ปรากฏว่าอากาศร้อนก็มาแล้วครับ เริ่มมาแล้วนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้พี่น้อง ทางนี้อีกครับ ครับ เป็นกลุ่มๆ ครับพี่น้อง ก็จะสลับกันออกครับ ถ้าผู้ใดที่สิเฮ็ดขายนะครับ 200 300 500 ก้อนนี่บ่พอนะครับ เพราะว่าเห็ดสิออกแค่หน้าแรกใหม่ๆ นะครับ เดือนหนึ่ง เดือนที่ 2 นี่ครับ ออกดีอยู่ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็มันสิสลับกันออกแบบนี้นะครับ อันนี้ครับ ถ้าสิเฮ็ดขายก็ต้อง 2,000 ก้อนขึ้นไปคือบ่าวโชคนะครับ ขนาดของผมนี่ 2,000 ก้อนก็ยังมีช่วงที่หยุดอยู่นะครับ ช่วงที่ชะงักก็มีคือกัน ขึ้นอยู่นำสภาพอากาศนะครับ แต่ว่าแบบนี้โอเคแล้ว มาตรฐานครับ นี่ครับพี่น้อง จังซี่ก็ว่าแน่นะครับ พอได้เก็บครับพี่น้อง พอได้มีกำลังใจ ได้ทุนคืนแล้วก็ต่อไปก็ให้เป็นกำไรแน่นะครับ ครับ ฮ้อนๆ ก็ขาสิยาวจังหน่อยครับ สำหรับเห็ด อันนี้พี่น้อง นี่ก็พอเก็บแล้วได้ครับนี่ นี่ครับ ขายาวครับ อากาศร้อน เห็นแบบนี้แล้วก็บ่าวโชคได้ไปต่อครับ คิดว่าจะหายไปแล้วนะครับ คิดว่าจะไม่มาแล้ว มาคือเก่าครับนี่ อากาศได้ อากาศได้มาคือเก่า ขอนขาวชอบอากาศร้อนนะครับ แต่ว่าใหญ่เร็วได้ครับ แป๊บเดียว ต้องมาเก็บนะครับ นี่ครับ โอเคอยู่ครับพี่น้องครับ ครับ บ่าวโชคเบิ่งแล้วก็ได้ไปต่อครับผม ออกเหมือนเดิมนะครับ อากาศร้อนๆ อากาศได้ อุณหภูมิได้ก็ออกเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ